เรามาดูผลฟุตบอลถ้วยเล็กอย่างยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเกมที่ 6 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อิสตันบูลบาซักไซเฮียเปิดบ้านเอาชนะฮาร์ตไป 3-1 RFS แพ้กับฟิเรนติน่า 0-3 สเตอัวบุคเลสก็แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 0-3 ซิลบอลแพ้อันเดอร์เลต 0-2 ฮาเปลเบเชวาถล่มออสเตรียเวียนนาไป 4-0 เล็กพอสแนนก็ถล่มเบียริวไป 3-0 FC โคโลนเสมอกับนีสไป 2-2 ปาริซานเบลเกตเสมอสโลวาโก้ 1-1 อพอลลอนลิมาซอลก็เฉือนเอาชนะ FC วาดัสไป 1-0 เอซดักมาเอาชนะเดนิโป 2-1 เดลเกเดนเอาชนะทางชามล็อกโลเวอร์ 1-0 เกนถล่มโมไป 4-0 เซียบาครูชก็เอาเฉือนเอาชนะบอลคานี่ไป 1-0 สลาเวปาเสมอซิวาสปอร์ 1-1 พูนิกก็แพ้ให้กับบาเซลไป 1-2 ซอกิลิฟวิเนียสก็แพ้ให้กับสโลวานบาติสลาวาไป 1-2 ไปดูสรุปตารางคะแนนครับ เริ่มที่กลุ่ม A อันดับ 1 และก็ 2 เป็นอิสตันบูลกับฟิเรนติน่ามีทีมละ 13 คะแนน แต่ว่า Head to Head อิสตันบูลดีกว่าเลยคว้าแชมป์กลุ่ม ส่วนฟิเรนติน่าก็ได้รองแชมป์กลุ่มนะในขณะที่ฮาร์ดกับ RFS ก็ตกรอบไป กลุ่ม B แชมป์กลุ่มตกเป็นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเก็บไป 18 คะแนนเต็มเลยรองแชมป์กลุ่มเป็นอันเดอร์เลตมี 8 คะแนน ส่วนซิลบอกกับสเตลโอบุคเลสตกรอบ กลุ่ม C แชมป์กลุ่มตกเป็นของบีริวเก็บไป 13 คะแนนรองแชมป์เป็นเล็กซ์พอตแนนมี 9 ฮะในขณะที่อาเปลเบเชวากับออสเตรเลียนาก็ตกรอบ กลุ่ม D อันดับ 1 และก็ 2 เป็นนิสกับปาติซานเบลเกตฮะมีทีมละ 9 แต่ว่า Head to Head นี้ดีกว่าเลยคว้าแชมป์กลุ่มส่วนปาติซานก็ได้รองแชมป์ไป ส่วน FC โคโลนกับสโลวาโกก็แต้มไม่พอครับตกรอบ กลุ่ม E แชมป์กลุ่มก็ตกเป็นของเอซ่าดักมาเก็บไป 15 คะแนนรองแชมป์เป็นดาดิโปฮะมี 10 คะแนน ส่วนอพอลลอนลิมาซอลกับ FC วาดัสตกรอบ กลุ่ม F แชมป์กลุ่มตกเป็นของเดอร์กาเด้นครับเก็บไป 16 คะแนนรองแชมป์เป็นเกนมี 8 นะฮะในขณะที่โมกับชามล็อกโลเวอร์ตกรอบ กลุ่ม G แชมป์กลุ่มก็เป็นซิวาสปอร์มี 11 คะแนนรองแชมป์เป็นเซียบาครูชมี 10 นะฮะในขณะที่สลาเวียปาร์กับบอคานี่ก็ตกรอบไป กลุ่ม H อันดับ 1 แล้วก็ 2 เป็นสโลวานบาติสลาวากับบาเซลมีทีมละ 11 คะแนนฮะแต่ว่า Head to Head สโลวานดีกว่าเลยคว้าแชมป์กลุ่มไปบาเซลก็เลยเป็นรองแชมป์นะฮะส่วนปูนิกกับซากิลิฟวิเนสก็แต้มไม่พอครับตกรอบ และนี่คือบทสรุปทีมที่ได้ไปต่อในรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลนี้นะฮะก็แชมป์กลุ่มทั้ง 8 ทีมครับจะไปรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยนะฮะก็ทั้ง 8 ทีมก็จะมีอิสตันบูลบาซักเซเฮียเวสต์แฮมบีริวนีสเอซอักมาเดกาเดนซิวาสปอร์แล้วก็สโลวานบาติสลาวา ในขณะที่รองแชมป์กลุ่มเนี่ยทั้ง 8 ทีมก็จะต้องไปเตะเพลย์ออฟกับทีมที่ร่วมมาจากยูโรปาลีกฮะซึ่งทั้ง 8 ทีมที่รองแชมป์กลุ่มก็จะมีทางฟิเรนติน่าอันเดอร์เลตเล็กพอสแนน ทางปาติซานเบลเกตฮะเดดิโปรเกนเซียมาครูสแล้วก็บาเซลฮะก็จะไปเจอกับ 8 ทีมที่มาจากยูโรปานั่นคือโบโดกลิมเอเคลานากาลูโดเกเลตเอสซีบากาเชอริฟลาซิโอ การาบัก แล้วก็แทบซอนสปอร์นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะฮะตอน 2 ทุ่มตรงในถ้วยของรองแชมป์กลุ่มกับทีมที่ร่วมมาจากยูโรป้าฮะก็จะมีการจับฉลากประกบคู่กันนะครับผมซึ่งทีมที่มาจากชาติเดียวกันก็จะยังไม่เจอกันนอกนั้นเจอกันได้หมดเลย